สวัสดีค่ะ Yui in Lund นะคะ วันนี้ก็ออกป่าค่ะ เพราะว่าฝนตกมาหลายวันมาก แล้ววันนี้ก็ป่าฉ่ำมากค่ะ แล้วมาลุ้นกันนะคะว่าเป็นยังไง ว่าเห็ดจะเป็นยังไงวันนี้ไปดูกันค่ะ เจอแล้วค่ะดอกใหญ่ดอกใหญ่ นี่ หนึ่ง
มันชอบขึ้นทำไมมา
สองสาม สี่โอ้ยดีใจเวิ้งแรกที่ใหญ่ สวีเดนทางใต้นะคะ skåne ได้เก็บแล้ว ได้เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าตะกร้านะคะเสบียงพร้อมเห็นได้น้ำ กล้วยเราต้องพร้อมนะคะ เวลาออกป่าจะได้ไม่หิว มันก็เชียง
อืม อือหือ
นั่นนั่นนั่นอีก
อือหือ
เอาเก็บเร็วเก็บ
ก็ไม่ได้กางเกงขับ
<laughs> จัดการจัดการโอ้ยสวยงาม ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ยเต็มเลยค่ะเห็ด skåne ดีใจหลาย โอ้ยนี่อีก
เนี่ย
เก็บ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 
มีดนี่ตัดไม่ดีเว้ย
เอาหนูดิ
เอามีดมาผิดลองมีดใหม่
อันนี้ตัดคันยุหันดีมีดเนี้ย
เออ
คันตะเลนได้แล้วก็นี่นะคะกำลังขึ้นตะปุตะปีเต็มไปหมดเลย
ไม่ได้
<coughs> อุ้ยนี่ดอกนึงค่ะ โอ๊ย ขาหัก ปีนี้หมูดุมากนะคะ เขี่ยจนป่าแบบว่า ราบไปเลยแบบ ซอกไม้เห็นว่าน่ะ
เออว่ะ
นี่อีกนี่
กูไม่เห็นเห็ด
นี่ เอานี่ไปตัดด้วย
กูไม่เห็นเห็นว่ะ
เก็บดอกใหญ่สิ นั่นโอ้ยขา
เดินมาไม่เห็นว่ะ
ใหญ่ ดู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 
โอ้โหเออ
ดู
กูเดินมาไม่เห็นกูก็เหยียบมาตรงนี้แหละ
ระวังเหยียบนะมันเต็มแหละตรงเนี้ย
เออ
เพราะตรงนี้มันคือดงเห็ดไงนั่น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 ตรงปลายตีน อีกนิดนึง เออนั่นแหละ
กูเหยียบมาเลย
เหยียบไปแล้ว
พากูเหยียบ พากูเหยียบ
นี่นะคะเห็ด สวยๆเลย
เราจะเหยียบจริงๆเนี่ย
พี่เจี๊ยบเครื่องยังไม่ทำงานเราไป warm up มาแล้วครั้งหนึ่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เลย ยังไม่ตาลายอาทิตย์นู้นมาแล้วครั้งแรกก็ตาลายอาทิตย์นี้เครื่องวอร์มแล้ว ครั้งที่สอง แล้วก็กลับไปก็จะปวดแข้งปวดขานิดนึงเพราะว่าลุกๆนั่งๆไม่ได้ลุกนั่งนาน
สวยน่าดูเลย
ปีนี้หมูดุมากนะคะอุ้ย
ว่าน่ะดูยุ้ยยุ้ยยุ้ย
อุ้ยเนี่ยแหละตรงนี้แหละถูกแล้วแต่ว่าปีนี้หมูดุมาก ดอกใหญ่ดู เก็บเลย เก็บสิ เดี๋ยวก็ดูตรงนี้ให้ทั่ว ที่ขึ้นมาคือรอบใต้ต้นไม้นี้แต่ว่าหมูดุมาก โอ้โห หมูดุมากค่ะปีนี้หมูป่าอุ้ยนี่พี่เจี๊ยบเร็วๆดอกใหญ่มาก
โอ้โห
เก็บเลย
โอ้โห
นี่อีกนั่นอีกโอ้ เยอะแยะ เดี๋ยว เก็บเลยเก็บเลย โอ้โห ไอตรงที่เป็นแพหมูมันคุ้ยไปแล้วอ่ะ นู่นอีก
อืม
เห็นต้นนั้นเหลืองเก็บตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะบอก <laughs> พอบอกนู่นอีกจะไม่เก็บตรงนี้ซะแล้ว
เอาไว้มันให้ขึ้นมัน ขามันสวยดีแต่หัวยาก
เดี๋ยวดูดีๆมันก็อุ้ยอุ้ยพี่เจี๊ยบค่อยๆแบกขอถ่ายรูปก่อน ตรงนี้คือเวอร์วังอลังการเลยค่ะ
ตอนมาตอนนั้นน่ะกองเต็มเป็นแถวเลยใช่ไหม
โอ้ก็ที่พี่เจี๊ยบหลงมาแล้วแบบตัวเองก็จำไม่ได้เก็บจากตรงไหนนะคะ
ที่ตอนกูเก็บเรียบร้อยเนี่ย
<laughs> หลงมาเองแล้วก็จำไม่ได้แต่เรามาค้นพบทีหลัง
ขา มันจะบานแล้วเว้ย มันจะนี่ละ
แสดงว่าที่แล้วเข้ามาอุ้ยนั่นอีก เดี๋ยว ไอ้นี่ไม่ได้เก็บนะคะ เราถือกล้องแล้วถ่ายพี่เจี๊ยบเก็บคนเดียวแต่ตานี่แบบว่าหันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังแล้วก็ไปเจออีกแล้ว ยังไม่ได้ ไปไหนเลย
แสดงว่าไม่มีใครมาแต่เรา ใช่ไหม
โชว์หน่อยสิ นี่ไงความเวอร์วังของเห็ดโอ้ยดีใจดีใจดอกไม่เล็กนะคะเนี่ยคิดว่าจะได้ตะปูตะปิ ไม่เสียดายที่จำไว้
นี่อีก
ที่หนึ่งเอาครับเริ่มเจอแล้วครับเรดาร์เริ่มทำงาน เรดาร์เริ่มทำงานแล้วครับเครื่องร้อน
นี่อีก เรื่องไปไหนเลยตัดตีนนี่
เดี๋ยวดูสิมีหลงไปไหมไหม
หาดีๆนั่นตรงเนี้ย
นั่นไงน่ะเต็มมันอะ สามโมง
โอ้เต็มตะกร้าซะละมั้งยี่เดินหามัน
นี่ หนึ่ง สอง
มีอีก
สาม อุ้ยเกือบเหยียบไหมเนี่ย
มันอีกโอ้
ก็นี่เห็นแล้ว
คักอีหลีเว้ย อลังการเวอร์มาก
เวอร์วังอลังการนะคะ ตอนนี้ หันกันไม่ทัน แบกแล้วกบด้วย มันจะได้ไม่แห้งอุ้ยแต่แบบหญ้าชื้นชื้นแบบเนี้ยโอ้พี่เจี๊ยบต้องไปทุกโซนแล้วมั้งเนี่ย4 ชั่วโมงพอไหมวะ <laughs> เขาให้จอดรถ4 ชั่วโมงนะคะสมัยนี้เขาแบบทำที่จอดรถแล้วก็แบบ นี่นะคะได้เท่านี้แล้วตะกร้าเราอยู่ไหนอยู่โน่นอันนี้ Kantkremla นะคะ ก็ออกแล้วเหมือนกันแต่ว่านี่ดอกแก่แล้ว Kantkremla ค่ะ Kantkremla นะคะเดี๋ยวจะแปะชื่อไว้ให้นะคะ อันนี้กินอร่อยทำแจ่วนึ่ง
เนี่ยยุ้ยเนินเนี่ยยุ้ยเนี่ย
แล้วย่างอะไรเงี้ยค่ะวันนี้มีเพื่อนมานะคะพี่เจี๊ยบมาด้วย เห็ดกำลังขึ้น แกเก็บแล้วนะแล้วค่ะได้แล้วพี่เจี๊ยบก็ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเราก็เดินมา แล้วแกก็ไม่ยอมเดินมาอ้าว2 ดอกคิดว่าดอกเดียว แล้วก็มีดอกเล็กด้วยกบไว้ก่อนนะคะ มีดอยู่กับแกไปซะละ2 ดอกสวยๆกำลังขึ้นเลยนะคะป่าชุ่มนี่ดอกน้อยๆเห็นไหมเหลืองๆจุดๆเต็มเลยหมูป่าก็คุยกันกระจัดกระจายนะคะ
ก็
ปีนี้แบบว่า เวิงเห็ดหลายๆที่ก็ น้องหมูเขาก็มาหากินกันเนาะ เต็มเลย นี่นะคะ โอ้โห ดูดอกได้โอ้ยขาใหญ่มากอ่ะ แล้วก็นี่อีกเอาหลายดอก เปิดออกมา โอ้ย โซ นี่ ดึงขึ้นมาเลย แล้วก็กบไว้นะคะ ก็เก็บตามนี้เหมือนเดิม ไม่ได้สาวนะคะ <laughs> แต่ว่า อุปกรณ์ไม่พร้อม
เต็มเลย
มือไม่พร้อมมาแล้ว สงสัยทางนู้นก็เยอะนะคะไม่ยอมมาเลยอ่ะนี่ โอ้ยได้มาทั้งกระบะเลยแล้วนี้กำลังขึ้นเอาไว้ก่อน ว่าได้เรื่อยๆเลย โอ้ยจริงๆพี่เจี๊ยบไม่ได้ล้อเล่น แกไม่ยอมเดินมานะคะก็เลยตะโกนนิดนึง ให้แกตื่นเต้น <laughs> นี่ขึ้นกำลังขึ้นเต็มเลยค่ะนี่ นี่ด้วย โอ้ยเต็มเลยอ่ะ กำลังขึ้นนี่เห็นไหมคะ เหลืองๆเต็มเลยแล้วก็บางทีก็ต้องแอบแบบจับๆดูนิดนึงว่า ดอกโอเคไหมอันนี้เอาเล็กไป นี่ด้วย โอ้ยถ้ามา สักวันเสาร์อะไรเงี้ยคงได้ดี นี่นะคะเห็ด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  โอ้ยเกาะกันเป็นแพรเลย อันนี้เอาไว้ก่อนมันยังเล็กอยู่อันนี้หักแล้วเอามา กบไว้ตามเดิมนะคะ
มีแต่ขาใหญ่ๆมา
มันกำลังขึ้นค่ะกำลังใหญ่ๆเอาทบทวนพี่เจี๊ยบหน่อยนึงเอาละครับเครื่องพี่เขาทำงานแล้วครับเริ่มเจอเห็ด นี่
แถวนี้เห็ดเยอะเรามันกำลังขึ้นว่ะ
ดอกสวยๆถอน นี่นะคะหูยขาใหญ่อะ ดอกอาจจะยังไม่ใหญ่โตเหมือนตอนช่วงใบไม้ร่วงนะคะ อาจจะเพิ่งขึ้นแล้วก็อาจจะบางส่วนอาจจะเป็นคันตาเรนซัมเมอร์อะไรเงี้ย แต่อย่างเงี้ยก็กำลังผัดกินอร่อยค่ะนะคะ เก็บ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  เห็ดออกแล้วดีใจมากเลยค่ะที่ออกมากันแล้วแบบว่าได้ที่แรกก็ไม่คิดว่าจะยังไงกัน นี่ดอกใหญ่มาก เดินวนไปวนมานะคะ ไปแบบว่าดูถนนที่เดินเข้ามาด้วยเล็งเรดาร์นิดนึง จำตำแหน่งแล้วก็ เดิน ไปเดินมาค่ะตำแหน่งใหม่จำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนแล้วตอนนี้ หมายถึงว่าเห็ดไม่รู้อยู่ตรงไหนนะคะ แต่ตัวเองรู้ว่าอยู่ตรงไหนในป่า <laughs> อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด นะตอนนี้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนในป่า พอ จะได้กลับถูก นี่นะคะ สงสัยเพิ่งขึ้น รอยมีคนมาแล้วแหละ อันนี้สงสัยเพิ่งแบบว่าเล็กๆเมื่อวานนี้แล้วก็คือเป็นแบบนี้นะคะ เจอแล้วค่ะ เจอแล้ว เราก็เดินไปเรื่อยๆนะ ให้พี่เจี๊ยบเก็บทางโน้น แล้วแกก็บ่นว่ารอยคนก็มาตัดไปแล้วเต็มเลย ก็แน่นอนนะคะ ฝนตกขนาดนี้ไม่มีใครคงอยู่เฉยๆได้นะคะสำหรับคอเห็ด ก็ออกกันหมดทุกคนแหละค่ะ เราคิดว่า นี่ อันนี้ซ่อนอยู่ใต้พอดีเห็น เอาแตกครับ มันกำลังเริ่มมานะคะ ดอกเล็กๆหน่อย แล้วก็มีกำลังขึ้น นี่ กำลังขึ้นเยอะอยู่ เก็บเยอะ หลายหลายตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีใครมาพี่ เราเรียกกันอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็เวลามาป่าก็จะแบบว่าใส่เสื้อผ้าสีสดๆ เพราะว่า พอเรียกกันปุ๊บได้ยินเสียงแล้วหันไปอะไรเงี้ยค่ะ ในทิศที่ได้ยินเสียงแล้วก็มันจะเห็นสีเสื้อชัดเจนค่ะ ดอกกำลังกินเลยสวยๆ นี่
แล้วเราเขาตัดเต็มเลย รอยเขาเอากันเหลือก็ได้
ดูเห็ดดูเห็ด
รู้แล้วทีเนี้ยมาทีเนี้ย ตรงไหนก็เห็ดเลย
พี่เจี๊ยบก็เก็บ ได้เยอะแล้ว นี่ได้เยอะแล้ว น่าจะ2 หรือ 3 ลิตรแล้วของพี่เจี๊ยบเนี่ย เยอะแยะมากมาย
เอาไปขายอีกอะ
เครื่องนี้อุ้ยพี่เจี๊ยบนู้นดอกใหญ่มาก เก็บอันนี้ก่อนเร็ว
ไหน
เก็บอันนี้ก่อนดิ โอ้ไม่โดนหลอก
ไหนอะ
ดูให้ทั่วเด้อ โอ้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  คิดว่าโดนหลอกค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้มองแล้วมันเหลือง เหลืองเวอร์ เหลืองวัง เหลืองอลังการเกิน นี่ ดอกใหญ่นะคะ ถอนหนึ่งอ่ะพี่เจมาตัด แต่หนูถอนสอง
กี่ดอกวะ
สาม
กูยังไม่ตัดเลยนะนี่
สี
ขี้เกียจตัด่ไปตัดที่บ้าน
เดี๋ยวไปนั่งตัดตอน ไปนั่งแถวนู้นกัน ตอนนี้ก็หญ้ายังเยอะอยู่นะคะ เห็นไหมแบบนี้เดินไปนี่แบบว่าเห็บเต็มเลยนะคะเนี่ย แต่ถ้าเป็นฤดูใบไม้ร่วง หญ้าพวกนี้ก็จะไม่มีแล้ว เราก็จะล้มไป เราก็จะเห็นทางเห็นหญ้ามอส เห็นเห็ดได้ชัดเจนขึ้นนะคะ ตอนนี้เรามานั่งตัดเห็ดกันนะคะ ทำความสะอาด มีทั้งดอกเล็กดอกใหญ่ เก็บหมดค่ะ ครั้งแรก ของปีนี้ แล้วนี่ก็คือดอกใหญ่ ได้แล้วนะคะตะกร้าหนึ่งตะกร้านี้2 ลิตร จริงๆได้เยอะกว่านี้นะ แต่ว่าใส่ได้แค่ตะกร้าเดียว น่ารักไหม ได้ตะกร้าหนึ่ง ขนาดตะกร้าคือเท่านี้นะคะ ตะกร้าหนึ่ง แบบนี้อีก้าไม่มีขายนะคะ ดูดอกสวยๆขาใหญ่ๆเลย ตอนนี้เราก็พักเที่ยงกันไปนะคะ เมื่อกี้นี้เราก็มาเก็บหญ้าเอ็นยืดค่ะ ตามทางเดินนะคะ ก็ได้ไปหลายแล้วแหละ นี่ ในตะกร้า ก็จะเก็บไปตากทำชานะคะ ตากไปได้แล้วรอบหนึ่ง ใบกำลังขึ้นสวยๆเลยค่ะ อีกโซนหนึ่งที่มันมีเยอะ เพราะเมื่อกี้นี้ขับผ่านมามันตัด เขาตัดหญ้าไปแล้ว มันก็จะขึ้นแซมอยู่ในหญ้ารกๆนิดนึง ตอนนี้เราก็มาอีกป่าหนึ่งแล้วนะคะ ก็เมื่อกี้เก็บหญ้ายืดไปแล้ว แล้วก็เก็บใส่ถุง แล้วก็เก็บไว้ในรถ แล้วก็ออกมาดูเห็ดอีกโซนนึงว่าจะเป็นยังไง หญ้านะคะ สวยๆ ต้องแสง สวยมาก เก็บดูนี่
มึงดูดิยุ้ย
อุ้ย ขามันเริ่มเลย
สงสัยยังไม่มีใครมาเขี่ยเลย ตัวนั้นคือ
เมื่อกี้บอกว่าเขาเอากลับไปหมดแล้วแหละ
กูเห็นคนเดินเนี่ย
ป่าลาบไปหมด
ตรงนั้นทำไมมาถึง
อะไรก็ไม่รู้ เราก็ถอดใจแล้วคิดว่าจะได้กลับบ้าน แล้วก็อยู่ดีๆก็นั่งบ่นว่าไม่ต้องกลับบ้านกับช่องหรอกวันนี้ เดี๋ยวนะแต่เขาลืมออกมารอบนอกเด้อ
เอาไม้เขี่ย
ดูนี่ ดอกใหญ่มาก อุ้ยสองดอกด้วยเดี๋ยว
ตรงนั้นน่ะขึ้นตลอด
ปิดไว้อย่างเดิม นี่อีกแต่ว่า โดนหนอนกัดไป หน่อยนึงแล้วก็นี่อีกดอกนึงโอ๊ย นี่
ไงวะ
โอ๊ยนี่
เยอะเว้ย
นี่ดูสิดูกว้างๆหนูเพิ่งอยู่ตรงนี้ มันยังกินได้ไหมเนี่ยนะดูดิโอ้ โห อยู่ใกล้ๆกันนี่เองไม่เห็น เอามือหลบสิ โอ้โห ใหญ่โตมโหฬารมากอะเราไม่เห็นอยู่ใกล้ๆกันนี่
ดูขาสิ ดูขานางสิ อย่างนี้แหละ มีแบกไว้
โชว์ ต้องเข้าไปดูโซนนั้นว่ะโชว์เอาใส่วางใส่มือแล้วโชว์ โอ้โห สะใจมากนะคะ อาจจะไม่สมบูรณ์มากแต่ว่าสะใจ ตอนนี้เราก็กลับมาบ้านกันแล้วนะคะแล้วก็ มาดูเห็ดอีกรอบหนึ่งพี่เจี๊ยบก็จะปัดเห็ดอีกรอบหนึ่ง นะคะ นี่อันนี้คือที่ได้สุดท้ายก่อนกลับดอกเยอะมากแล้วก็มันเริ่มมีแมลงที่แบบแทะไปบ้างแล้ว ขาใหญ่ๆอวบๆนะคะ ก็ปัดเอาดินออกอีกรอบนึงนะคะทำความสะอาดแล้วก็ บางส่วนจะต้องตัดอีกแล้วก็เอาไป ล้างน้ำ ลักษณะคล้ายๆกับ ซาวในน้ำเอาดินเอาเศษอะไรที่แบบมันปัดไม่ออกนะคะ แล้วก็ต้องใช้แบบว่าเบาๆหน่อยระมัดระวังเพราะว่าไม่อย่างนั้น ถ้าเป็นอย่างเงี้ยดอกเงี้ยมันก็จะแตกได้ อันนี้ก็เป็นเห็ดที่ปัดทำความสะอาดแล้วนะคะเราก็จับซาวน้ำค่ะ อันนี้ดอกมันอุ้ย ซาวแรงไปนิดนึงค่ะแตกเลย เมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยนะคะว่าให้ซาวเบาๆแล้วอันนี้คิดว่า ดอกมันยังไม่บานมากคิดว่ามันจะไม่แตกก็แตกนะคะเห็นไหมคะเป็นเศษเล็กๆ <laughs> ก็ ถึงดอกเล็กก็ต้องซาวเบาๆอยู่ดีเห็นไหมคะว่าจะมีแบบเศษดินติดแบบเยอะมากเราไม่กล้าแบบทำแบบคนสวีเดนนะคะแบบผัดแล้วก็ แบบปัดเอาฝุ่นออก คนสวีเดนก็จะปัดเอาฝุ่นออกใช่ไหมแล้วก็ จะเอาไปผัดเลย เพราะแบบคงต้องปัดแบบละเอียดมากอะค่ะเราคงไม่ได้ทำละเอียดมาก เราก็จะซาวน้ำ คราวนี้จะทำเบาๆนะคะเมื่อกี้แรงไปนิดนึง แค่ซาวน้ำมันก็ออกแล้วค่ะแบบนี้ เห็นไหมสะอาดเลย จากเมื่อกี้นี้ที่เป็นฝุ่น แล้วก็ มันต้องตัดขาดีๆ แล้วบางส่วนที่มันยังไม่ออกเนี่ยค่ะ เราก็ต้องเอาอาจจะต้องเอามีดตัดซ้ำอีกนิดนึง จะมีบางส่วน พอนะครั้งที่สองน้ำก็จะสะอาดมากขึ้น เราก็จะซาว 2-3 น้ำนะคะ เราก็ซาวน้ำทั้งหมด4ครั้งนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ไปเปิดผ่านน้ำรอบนึงก็ยังไม่หมดดีนะคะ มีบางส่วนอาจจะต้องเช็คนิดนึง ก็ดูสะอาดเลยเห็นไหม ดูสะอาดแบบไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เราก็ยังไม่ผัดเลยนะคะ เพราะว่าน้ำเยอะเราก็จะผึ่งไว้ก่อนค่ะ เราก็จะผึ่งโดยการที่เอาถาดมานะคะ แล้วก็เอาผ้ารองค่ะ แล้วก็ เอาเห็ดวางลงไปนะคะ เกลี่ยๆวางให้ดีๆอะค่ะ อันนี้นะคะเราก็ผึ่งไว้แบบนี้นะคะ ล้างน้ำเสร็จแล้ว เราก็มาผึ่งบนผ้าแบบนี้ค่ะ ก็จะผึ่งจนกว่า ดอกมันจะแห้งไปกว่านี้นิดนึงนะคะ แบบว่าให้น้ำที่ดอกมันแห้งไปก่อน เสร็จแล้วก็ ให้ดอกมีลักษณะแห้งไปนิดนึง แล้วค่อยมาผัดกิน เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูในวิดีโอต่อๆไปนะคะ ว่ามันแห้งขนาดไหน เราชอบแบบนั้นมากกว่าค่ะ เพราะว่าเห็ดมันจะอร่อย แล้วมันจะไม่มีรส ที่เราคิดว่าเป็นรสขมๆอาจจะเป็นรสเฉพาะของเห็ดคันตาเรนซึ่งเราไม่ชอบคนอื่นอาจจะชอบนะคะ ซึ่งเราไม่ชอบรสชาติตรงนั้น เราก็เลยเอาไปผึ่งรอให้แห้งก่อน นิดนึงแล้วค่อยเอามาผัดค่ะ แล้วถ้าพอมันดอกมันแห้งนิดๆนะคะ ไม่ได้แห้งไปเลยนะคะ เหมือนกับมันเพิ่งเริ่มแห้งอะค่ะ เราก็เอากลับไปใส่ถุงกระดาษแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นได้นานนะคะ ได้หลายอาทิตย์เลยทีเดียว แล้วเวลามาผัดมันก็จะมีความรู้สึกเหมือนว่าเราเอาเห็ดสดๆมาผัดกินกับเนย โอเคค่ะ เราก็นำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ จาก Yui in Lund ประเทศสวีเดนนะคะ สวัสดีค่ะ